หาซื้อของตามที่ป๊ากำหนด
ใช้ทาผิว
นี่ครีม
อันนั้นมันครีมหนีบผมมันทาตัวไม่ได้
อะไรเอ่ยใช้ซักผ้า
ป้าแมว
<laughs>
ป้าแมวแล้วมันแม่บ้านลูกอ๋ออันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะแม่ไม่ได้หยิบมาค่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นจุดของแถมของ Unilever นะคะ
เอาละฮะ Oh My Dad and the สี่อนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ Big C สาขารัชดานะฮะแต่วันนี้เรามาไม่ธรรมดานะเพราะว่าเราจะมากับภารกิจออกล่าหาตัวยูกู้โลก สี่อต้องออกไปหาซื้อของตามที่ป๊ากำหนด
ป้าแล้วตัวยูกู้โลกคืออะไรคะ
อ้าวถามแล้วตัว U ก็คือ Unilever ไง Unilever เนี่ยเด็กๆรู้เปล่าคือบริษัทที่ขายผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีคุณภาพนะเรียกว่าเป็นแบบเบอร์หนึ่งของประเทศอะฟังนะโจทย์เดี๋ยวป้าจะให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อของด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีป้ากับแม่แล้วนะอะไรเอ่ยใช้สระผม
สบู่
ทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ อาจจะเป็นฝักบัวก็ได้นะแล้วฝักบัวอยู่ตรงไหนอะไร นี่ไง ไม่มีตัวยูเลยไหนอ่ะ แม่อันนี้ใช่ไหมใช้สระผม
อะไรแล้วนะผมอะไรแล้วนะมันคือเครื่องทำน้ำร้อน
ก็มันใช้สระผมอ่ะมันใช้อย่างนี้
ใช่ อ่ะใบเพิ่มนะเป็น สีชมพู
โอเคค่ะ มี ขวดอื่นก็มีอยู่ แม่อันนี้เหรอ
เอ้ยใช่เลยนั่นเลยนี่เลยขวดสีชมพูแล้วมันเขียนว่าจัดทรงง่ายหรือเปล่าเก๊
มี
ข้างหลังมีตัวยูเปล่า อ่าถูกต้องถูกต้องเก่งมากไปไปหาคนอื่น
โอเค
คำใบ้ที่สองอะไรเอ่ยใช้ซักผ้า
อะไรเอ่ยใช้ซักผ้าเกตป้าแมว
ป้าแมวแล้วมันแม่บ้านลูก
โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวหนูโทรกลับนะไปก้าอะไรเอ่ยใช้ซักผ้า นี่ไงเจอแล้วโทรหาแม่ แม่ อันนี้เหรอ
ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้า
ไม่ใช่นั่นมันกะละมัง
ก็กะละมังใช้ซักผ้า
อ่ะเดี๋ยวฟังชัดๆแม่ใบเพิ่ม เป็นถุงเติม
เป็นถุงเติม
ด้านล่างซ้ายจะเขียนว่า กล้าเปลี่ยนเพื่อโลกที่ดีกว่า
โอเคค่ะ น้ำยาซักผ้าอยู่ไหน ที่เป็นถุงถุง
มียูไหม
อันนี้มี ยู
มียูขอดูข้างหน้าหน่อย เขียนว่าอะไรกล้าเปลี่ยนเพื่อโลกที่ดีกว่าไหม
ใช่
ได้ใช่ โอเค
ข้อต่อไปอะไรเอ่ยใช้ล้างจาน
ฟองน้ำไปเลย นี่ไง อืม
ไม่ใช่ฟังคำใบ้เพิ่มนะปั๊มรีไซเคิล
มันขวดปั๊มรีไซเคิลหนูก็ต้องไปปตทใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน
เป็นขวดปั๊ม
ก็ปตทไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปั๊ม ไม่ใช่ปั๊มปตท
แบบอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
นี่ไง แกถามแม่อันนี้ใช่ไหม
ตัวยูไหมยูนิลิเวอร์ไหม เจ็ดร้อยห้าสิบมิลหรือเปล่า
นี่ไงเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอเค เก่งมาก ต่อไปคือใช้ทาผิว
ครีมปาเก็ต นี่ไง แม่
อันนั้นมันครีมหนีบของมันทาตัวไม่ได้ เราใช้ทาผิว
อ๋อ โอเคค่ะ
ครีมทาผิวขวดสีชมพู
ต้องเขียนว่าอะไรนะแม่
Healthy Bright ยู วี Lightening นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละขนาดหกร้อยมิลนะ
นี่หกร้อยมิล
ตัวยูไหม
นี่ไง
โอเค ถูกต้องมาหาแม่ที่เดิม
โอเคค่ะแม่เจอกัน
หาได้ครบแล้ว
เก่งมากๆ ไหน
ไหนดูเด้นี่ บรีสมีตัว U ถูกต้อง
อ่ะ เมื่อกี้ทวนโจทย์ มีขวดปั๊ม ครีมทาผิวสีชมพู มีตัวยู กี่มิล
หกร้อย
ถูกต้องวัสลี
เย้
นต่อไปซันไลตัวยูไหนกูตัวยู
อ่าถูกต้อง
อ่า ถูกต้องซันไลต่อไปนี่คำใบ้อะไร
สระผม
แล้วก็สี
ชมพู
ข้างหลังมี
ตัวอยู่
ถูกต้องที่สุดเด็กๆทำถูกต้องทุกชิ้นเลยเก่งมากตบมือให้นะคะ ต่อไปเวลาจะซื้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ สัญลักษณ์ตัว U ทุกชิ้นมันจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความดี
อืม
ซึ่งของ Unilever ตัว U เขาจะมีแบบนี้ทุกชิ้น
ป้าทำไมต้องเป็นตัวยูอะครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่เราได้สินค้าดีๆที่มีสัญลักษณ์ตัว U จาก Unilever เนี่ยเราก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีและจะช่วยสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมเราด้วยนะจ๊ะ
ครั้งต่อไปเราจะซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่ของใช้ในบ้าน เราจะต้องดูสัญลักษณ์ข้างหลังตัว U ทุกครั้ง
ต้องต้องดูสัญลักษณ์ตัวอะไร
U
U อะไร
ยู
ฮะ คุยกันมาตั้งนานยูฮูเฉยเลย
เออ
ไม่ใช่สัญลักษณ์ตัว
ยู
ดีมาก
แล้วของพวกนี้มันช่วยกู้โลกยังไงคะป๊า
คืออย่างนี้เวลาที่เราซื้อของเนี่ยนะแทนที่บริษัทจะเก็บกำไรไปทั้งหมดใช่ไหมเขาก็แบ่งส่วนหนึ่งเพื่อเอาไปทำประโยชน์ไงลูกถ้าเราซื้อบรีซหรือซันไลนะก็เท่ากับเราช่วยลดขยะก็ต้องเสียงบประมาณในการออกแบบวิจัยในทำสิ่งนี้ด้วยนะแล้วเขาก็มีโครงการที่สอนเด็กๆลดขยะพลาสติกอย่างถูกวิธีด้วยเท่ากับว่าเราได้ช่วยลดขยะพลาสติกเข้าใจไหมครับทุกคน
เข้าใจ
เข้าใจ
และอย่างซันซิลนะที่เป็นแชมพูทำให้ผมสวยนะเขาก็มีโครงการทั้งสอนทั้งให้ทุนสนับสนุนให้ผู้หญิงได้มีความมั่นใจและใช้ศักยภาพตัวเองให้เต็มที่และอย่างผลิตภัณฑ์ของวัสลีนเนี่ยนะเขาก็มีโครงการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ไปยังกลุ่มคนหรือสถานที่ต่างๆที่ขาดแคลนผลิตภัณฑ์ดูแลผิวด้วยเพราะผิวที่ดีอ่ะไม่ใช่ทำให้สวยนะลูกแต่ถ้าผิวไม่แข็งแรงเนี่ยก็ทำให้ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันอย่างช่วงนี้ที่จะต้องล้างมือบ่อยๆถ้าผิวแห้งแตกขึ้นมาเนี่ยเราก็แย่เหมือนกันนะ
อ๋อ
เออมันเป็นอย่างนี้
อ่าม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 าถึงเวลาช้อปปิ้งแล้วมาจ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ไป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 
ได้
บิ๊กซีสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะแม่ไม่ได้หยิบมาค่ะโอเคค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้มันเป็นจุดของแถมของ Unilever นะคะ ซื้อสินค้าของ Unilever นะคะ ชนิดใดก็ได้รวม
อ่า
สามร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้ววันนี้คุณลูกค้าจะได้เป็นแพ็คคู่ไปเลยนะคะ แพ็คคู่นี้จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเลย
โอ้โห
ใช
นี่ใช้ได้เดือนหนึ่งเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมป๊าคุณภาพของเขาก็ดีแล้วดูดิเขาใจปั้มแถมให้ขนาดเนี้ย
่
โอ้โห
เป็นไงดีต่อใจดีต่อโลกเหลือเกินอยู่นี่ริเวอร์
ยอดสินค้ารวมรายการทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทค่ะคุณลูกค้า
อ๋อไม่แพงเลยโอ้ย <laughs> ไม่แพงแต่ไม่มี
เอาไม่ได้มาเหรอ
<laughs> ลืมกระเป๋าตังค์มาเอ้ยพวกเราไป
ไปเอามา
บอกให้แม่เขาจัดการเคลียร์ไปแล้วกันพวกเรา
ไม่อยากลงอ่ะ
มานี่
เกสอยู่กับแม่เราไม่ได้เอาตังมา
ไม่อยากมา
เอาไปมาเคลียร์กันเองแล้วกัน
เอาเออ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเอามาให้แล้วกันนะคะเดี๋ยวไปเอาตังค์ที่รถก่อน
ค่ะ
เราตรงนี้นะคะ
ค่ะ
มาแล้วก็ไม่ไม่มีเงินเลยสักบาทลูก